ไม่ต้องรีบนะเว้ย แต่เร่งๆเลย30 วิสุดท้าย
ทันเราคำนวณแล้ว
เฮ้ยเปลี่ยนท่าแล้วเปล่าปาดิลองปาดิ ปาได้ปาได้ปาเลยปาเลยปาเลย
มาได้มาได้มาได้
ปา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 
ปาปาปาเออ
เฮ้ยแหวน
แหวนแหวน
ไอ้เหี้ยของกาก
แล้วไอ้เหี้ยข้างบนนี่อะไรเนี่ย
แหวนคิดที่ข้อปะวะ
มินิมินิ
คายพวกนี้กูหน่อยดิ
มินิมินิ
แหวนเลยวะ
แหวนคิดป่ะ
เฮ้ย
จะตายห่างหมดเลยมึง
ของกากของกาก
แล้ว
ไปเก็บก็แล้วแต่นะแต่กูว่าของกากอะถ้ากูจำไม่ผิดอะ ลงไปมันก็ตายแล้วมั้ง เฮ้ยซิ่ง
ไม่มีขี้กีดอะ
พัวพัว เอาใจช่วยไหม
โอ้ย กีซันหมดอายุแล้ว
แบบมันเนอะแบบมันเนอะแหวนไม่ค่อยดีเท่าไหร่